สวัสดีค่ะเรียนท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะลูกๆชั้นป .5 ที่น่ารักของคุณครูนะคะสวัสดียินดีต้อนรับลูกๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะเจอกับคุณครูออนเพลินสวนหงหรือคุณครูพี่ออนในรายวิชาภาษาไทยประจำวันจันทร์ที่สองเดือนสิงหาคม2564นนะคะอ่าขึ้นเดือนใหม่กันแล้วนะคะ ลูกๆคงจะสดใสกว่าเดิมแล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิมแล้วใช่ไหมคะนะคะเดือนใหม่ผ่านไปเดือนเก่าผ่านไปเดือนใหม่ก็ผ่านมานะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลูกๆก,ก็ไม่ได้เรียนกับคุณครูนะคะไม่ได้เรียนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะคะถือว่าเป็นการพักผ่อนนะคะแล้วก็เป็นวันหยุดของลูกๆด้วยนะคะคุณครูหลายท่านก็กําลังนะคะอตอนนี้ก็ ตรวจการบ้านให้ลูกๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กําลังจะเตรียมสื่อการสอนให้ลูกๆนะคะในแต่ละวันไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นลูกๆต้องเห็นความสําคัญในด้านการเรียนมากขึ้นนะคะ,ะที่ผ่านมาที่ลูกๆส่งการบ้านมาคุณครูขอชื่นชมมากๆเลยนะคะ,ะท่านลูกๆป .5 ทับ1และป .5 ทับ2นะคะ,ะเขียนมาลายมือสวยนะคะ,ะทํางานเรียบร้อยนะคะแล้วก็ที่สําคัญเลย บางคนทํามาครบทุกหน้านะคะอาจจะมีบางส่วนบางคนนะคะที่อาทำมาไม่ครบแต่ไม่เป็นไรนะคะลูกๆสามารถทําย้อนหลังได้นะคะทําเรื่อยๆนะคะคุณครูจะเก็บคะแนนนะคะในทุกๆหน่วยการเรียนรู้ที่คุณ,คณสอนไปในเรื่องของหลักภาษานะคะอ่าบางนักเรียนบางคนนะคะลูกๆบางคนก็นะคะ ทำมาครบทุกข้อทุกหน้าทุกตอนทุกหน่วยลายมือสวยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ลบนะคะเก่งมากๆเลยนะคะและบางคนอาจจะต้องปรับปรุงในส่วนของเรื่องลายมือนะคะบางคนยังเขียนกับดินสอบ้างปากกาบ้างปนกันไปจนคุณครูไม่ทราบเลยนะคะว่าลูกๆเนี่ยนะคะลูกๆเนี่ย จะเขียนกับจินสอหรือปากกากันแน่นะคะอะไม่เป็นไรคุณครูให้อภัยลูกๆได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะวันนี้วันนี้วันนี้นะคะวันนี้คุณครูจะให้ลูกๆนะคะได้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเกี่ยวกับการเรียนนะคะอาจากหลักภาษาหลักภาษามาเป็นวรรณคดีและวรรณกรรมกันบ้างนะคะ ลูกๆคงจะสนใจและดีใจใช่ไหมคะได้เรียนในเรื่องของวรรณคดีแล้วนะคะวรรณคดีจะมีความแตกต่างกับหลักภาษานะคะในเรื่องของอะไรคะในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ภาษาในการนํามาแต่งนะคะเหมือนหลักภาษาเราจะใช้ภาษา้อยแก้วนะคะอ่า แล้วก็ในเรื่องของวรรณคาดีบางหน่วยบางตอนอาจจะมีการสอดเรกในเรื่องของบทถ้อยกรงนะคะหรือว่าบทอาขยานมาบางส่วนนะคะซึ่งมีข้อแตกต่างกันไปแต่มีอัตรรษที่น่าสนใจมีอัตรรในการเรียนมีอัตรรษในการอ่านและมีอัตรรในการฟังมากขึ้นนะคะอ่าทีนี้มาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะเรียนในหน่วยอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่ลูกๆจะเรียนลูกๆหยิบหนังสือวรรณคดีนนและวนนะรรณกรรมชั้นป .5 ขึ้นมาก่อนนะคะเล่มสีชมพูนะคะอ่ลูกๆดูตามหน้าจอที่คุณครูใช้ artz, ให้ลูกๆดูนะคะอ่าเล่มน,นี้นี่เองนะคะเล่มน,นี้อ่าลูกๆหยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเก่งมากมากเลยนะคะลูกๆหยิบขึ้นมาแล้วลูกๆชั้นป .5 ก็ดูตามคุณครูนะคะอ่นนะ ในส่วนนี้นะคะเป็นวรรณคดีสิ่งนะคะเขาบอกว่าวรรณคาดีสิ่งสูนทรีแห่งภาษานะคะคุณครูจะให้ตัวชี้วัดก็คือนะคะตัวชี้วัดของเรื่องนี้ก็คืออธิบายคุณค่าของวรรณคาดีและวรรณกรรมนะคะสาระสําคัญนะคะของเรื่องนี้นะคะวรรณคาดีมีคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์คุณค่าด้านปัญญาคุณค่าด้านอารมณ์และคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมการศึกษาและเข้าใจคุณค่าของ,ของ,ของวรรณคาดีจะทําให้รับรู้ นะคะเล็กโคตรคิดจากวรรณคดีรวมทั้งความสนุกสนาเนเพลิดเพลินจากการอ่านด้วยนะคะอ่าในส่วนของคุณค่านะคะคุณค่ามีทั้งคุณค่าวรรณศิลป์ด้านปัปญญาะะด้านสังคมและวัฒนธรรมแล้วก็ด้านอารมณ์นะคะทั้งสี่คุณค่านี้เรามาบูรณาการกันในเรื่องของเนื้อหาในวรรณคดีแต่ละบทแต่ละตอนและแต่ละหน่วยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะมาที่ หน้าแรกกันเลยลูกๆเปิดไปหน้าที่เท่าไหร่คะอะ่ดูตามคุณครูนะคะหน้าที่หกนะคะในหนังสือหน้าที่หกลูกๆดูเลยนะคะอะคุณค่าของวรรณคดีคืออะไรอ่เรามารู้ความหมายกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะรู้คุณค่าเรามารู้ความหมายของวรรณคดีกันก่อนนะคะ วรรณคดีเนี่ยนะคะในอ่าตามความหมายของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตเตียสถาน2554นะคะให้ไวให้ความหมายไว,ว้ว่าวรณคดีก็คือวรรณกรรมที่ได้รับยกย่องว่าแต่งดีมีคุณค่าเชิงวรรณศิลป์คือมีศิลปะทางภาษาใช้ถ้อยคำอย่างประณีตงดงามนะคะมีคุณค่าเชิงวรรณศิลป์คืออมีศิลปะอ่ามีคุณอ่า ขอใครนะคะ,ะมีะความประณีตงดงามมีความรู้และก็ให้ข้อคิดที่แฝงที่แฝงไว้อย่างหลักแหลมอันเป็นเครื่องประเทืองปัญญาแก่ผู้อ่านนะคะวรรณคดีมีร้อยแก้วและร้อยกองปนกันไปนะคะซึ่งบันทึกไว้ในรายลักษณ์อักษรน,นะคะ วรรณคาดีมีทั้งร้อยแก้วและรอยกรงนะคะไม่ใช่มีแค่ร้อยกลงอย่างเดียวนะคะมีรอยแก้วด้วยนะคะแล้วแต่ว่าวรรณคาดีเรื่องนั้นนะคะผู้แต่งนะคะมีความถนัดด้านไหนนะคะอะการอ่านวรรณคาดีอย่างพินิดฐ์พิเคราะห์จะทําให้ประจักษ์ในคุณค่า ประเทืองปัญญาได้รับประโยชน์หลายประการรวมทั้งความส,สานุกสนานเพิ่อเชินจากการอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ,ะโดยคุณค่าที่สําคัญของวาารรณคดีนะคะมีดังนี้นะคะก็คือหนึ่งคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะคุณค่าด้านวรรณศิลป์มีอะไรบ้างเอ่ยก็คือความทิ่ถีพิถันในการเลือกสรรคำอย่างประณีตทาให้เกิดความงามความไพเราะในการใช้ภาษา ผู้อ่านสามารถรับรถไพเราะของเสียงทราบซึ้งในความหมายสัมผัสอารมณ์และความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่ผู้แต่งถ่ายทอดออกมาเป็นบทประพันธ์ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะจากหนังสือนะคะหน้าที่หกนะคะตัวอย่างการเลือกสรรคํายามประณีตนะคะอย่างเช่นอบทโครงโลก,กนิตนะคะของพระบาทสมเด็จพระ บรมวงเทอกรมพระยาเดชาดีสอน,นะคะอ่าด้วยข้อความว่าเหมหงเหลี้ยงชีพด้วยสาครช้างพึ่งพนาดดนป่าไมา้ภูมมราบุษบากรครองร่างตนนานักปราดเลี้ยงตัวได้เพื่อด้วยปัญญา อ่านี้คือตัวอย่างนะคะโครงโลกคณิตนะคะโครงโครงโลกคณิตนะคะเป็นบทประพันธ์นะคะที่ให้ข้อคิดต่างๆนะคะอ่าในเรื่องนี้ที่อ่ายกตัวอย่างมาในหน้าที่หกนะคะจะพูดถึงอ่าเรื่องการเลี้ยงชีพนะคะหรือว่าการเลี้ยงตนเองนะคะอ่าอ่าขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ,ะเมื่อสักครู่นะคะมีสายเข้ามาไม่เป็นไรนะคะอ่าไม่เป็นไรขออภัยลูกๆด้วยนะคะอ่ะทีนี้นะคะอะหลังจากนี้ในเรื่องของด้านคุณค่าทางปัญญากันบ้างนะคะอ่าด้านปัญญามีอะไรก็คือผู้อ่านจะได้รับความรู้ความคิดเพิ่มขึ้นนะคะทําให้มีปัญญาแตกฉานทางด้านวิทยาการความรู้รอบตัว ความรู้เท่าทันคนนะคะความเมตตาเห็นเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะอย่างเช่นเรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมกโทนะคะนอกจากได้รับความสนุกสนานเพลิงจากเรื่องนี้แล้วนะคะยังได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์อีกด้วยนะคะ,ะมีทั้งวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตรวมทั้งข้อคิดต่างๆที่ทําให้อา ผู้อ่านเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะอ่ะต่อไปค่ะคุณค่าต่อไปนะคะคุณค่าด้านที่สามก็คือคุณค่าด้านอารมณ์นะคะวรรณคดีเป็นเครื่องจันลงใจนะคะแล้วก็สะเทือนอารมณ์นะคะอะ่ในส่วนของการสะเทือนอารมณ์ก็คือการรองไห้กับตัวตัวเอกของเรื่องหรือหัวเราะก,กับคำพูดของตัวละครในแต่ละตัวนะคะ ล้วนแต่เป็นผลทางจิตใจซึ่งอารมณ์เหล่านั้นนะคะก็คือความสุขและความบันเทิงของผู้อ่านวรรณคาดีนะคะเมื่อลูกๆได้อ่านวรรณคาดีในแต่ละเรื่องหรือวรรณกรรมในแต่ละเรื่องไม่ว่าจะเป็นบท้อยกองหรือบทลอยแก้วก็ตามนะคะเมื่อลูกๆได้รับรสจริงๆนะคะว่ารสของวรรณคาดีเหล่านั้นเนื้อเรื่องเหล่านั้นถ้าลูกๆเข้าใจในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วก็ลูกๆได้สัมผัสกับเนื้อเรื่องจริงๆคุณครูเชื่อว,ว่า ลูกๆนะคะอ่ะต้องมีความเขาเรียกว่าได้รับผัธทรรสของวรรณคดีจริงๆเลยเหมือนบางครั้งคุณครูได้อ่านวรรณคดีนะคะในแต่ละเรื่องนะคะได้รับทั้งรสเศร้านะคะรสความสุขความตลกขบขันนะคะเราได้เรียนรู้ลึกซึ้งไปในส่วนของเนื้อเรื่องมากขึ้นทําให้รู้สึกว่าการอ่านวรรณคดีหรือวรรณกรรมเนี่ย เป็นความสุขอย่างหนึ่งของคุณครูนะคะแล้วคุณครูหวังว่าถ้าลูกๆได้อ่านวรรณคาดีหรือวรรณกรรมหรือเรื่องสั้นอะไรต่างๆนะคะคุณครูเชื่อว,ว่าลูกๆเนี่ยต้องมีความตุกแล้วก็มีความชื่นชอบในการอ่านวรรณคาดีมากขึ้นนะคะอ่าเพราะว่าวรรณคาดีหรือวรรณกรรมในแต่ละเล่มในแต่ละเรื่องนะคะแต่งขึ้นเนี่ยนะคะล้วนเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อ จะลงใจทั้งนั้นเลยนะคะทำให้เราได้รับข้อคิดต่างๆนานานะคะอ่าไม่ฉะนั้นอ่คงจะไม่ได้ขึ้นชื่อว่าวรนณคดีอยู่แล้วเพราะวรรณคดีคืออะไรคะทบทวนกันหน่อยอวรรณคดีก็คือหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีใช่ไหมคะอ่าถ้าได้รับการยกย่องว่าแต่งดีแสดงว่าวรนณคดีแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่ลูกๆได้เรียนหรือได้อ่าน ต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างการถ่ายทอดอารมณ์เศร้าเสียใจของตัวละครกันบ้างนะคะอ่าเป็นบทละครนอกเรื่องสั่งโตสั่งทองนะคะขอภัยด้วยนะคะคุณครูพูดลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้นะคะอะบทละครเรื่องสั่งทองนะคะตนกําเนิดพระสังนะคะเป็นบทประพันธ์พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพ,พระ พุทธเลิศลานภาลัยในรัชกาลที่สองนั่นเองนะคะอ่ะสวมกอดขอภัยนะคะสวมสดกอดบาทพระมารดาซบเกษาพลางทางร้องไห้แน่ต่อยสังแตกแหลกไปร่ำไรเสียดายไม่วายคิดเหมือนแม่ฆ่าลูกให้มวยมนมานโดนไม่รักแต่สักนิด พระแม่ต่อยสังดังชีวิตจะชมชิดลูกนี้สักกี่วันอ่าสักกี่วันนะคะขอภัยด้วยนะคะอะเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณรูณยังอ่านให้ลูกฟังแบบไม่เข้าใจนะคะอะการเว้นวรรคต้องเว้นวรรคให้ถูกต้องนะคะการออกเสียงต้องออกเสียงให้ถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะอะ สวมสอดกอดบาทพระมารดาซพเกษาพลางทาง้องไห้แม่ต่อยสังแตกเหล็กไปร่ำไรเสียดายไม่ายคิดเหมือนแม่ฆ่าลูกให้มวยมอนมารดไม่รักแต่สักนิดพระแม่ต่อยสังดังชีวิต จะชมชิดลูกนี้สักกี่วันนะคะอ่าเป็นไงคะแค่เราได้อ่านนะคะถ้าเราได้รู้เรื่องนะคะรู้เกี่ยวกับเนะะื้อหาหรือว่าเรื่องย่เกี่ยวกับเรื่องสังททงนะคะลูกๆคงจะมีความรู้สึกว่าทําไมบทบทเนี้ยนะคะบทร้ยกรองบทเนี้ยทําไมถึงเศร้านักหนาทําไมถึงเศร้ายิ่งนักนะทํา,าทไมลูกต้องคิดว่า เฮ้ยทำไมแม่ต้องอ่าตีหอยต่อยหอยจนแตกอ่าทำไมแม่ต้องฆ่าลูกของตัวเองด้วยนะคะอ่ะทำไมนะเป็นเพราะอะไรอ่าเดี๋ยวลูกๆก,ก็จะได้รับรู้รสชาติมากขึ้นนะคะเมื่อลูกๆได้เรียนนะคะอ่ะวรรณคดีนะคะอ่ะทีนี้ค่ะคุณค่าด้านที่สี่นะคะคุณค่าด้านที่สี่คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะ คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมคืออะไรคะก็คือวรรณคดีเนี่ยจะทําหน้าที่สืบต่อวัฒนธรรมของชาติจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนะคะมักผู้แต่งเนี่ยมักจะสอดแทรกความรู้ข้อคิดนะคะในด้านวัฒนธรรมประเพณีข้านิยมนะคะแล้วก็คัตติชีวิตคำสั่งสอนคุณธรรมและจะริยธรรมการใช้ถ้อยคำภาษา สภาพความเป็นอยู่ของคนในสังคมประวัติศาสตร์การเมืองหรือแม้กระทั่งอาหารการกินนะคะผสมผสานไปกับการดำเนินเรื่องทำให้คนรุ่นหลังมีความรู้เกี่ยวกับสังคมในอดีตมากขึ้นแล้วก็เข้าใจวิถีไทยมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของคุณค่าทางวรรณคดีทั้งสี่นะคะทั้งสี่ข้อหรือว่าสี่ลักษณะนะคะอ่า ทีนี้นะคะอ่าเป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างอ่าการสะท้อนข้านยมที่ดีงามในการอบรมลูกนะคะอะอ่าเป็นไรนะคะไรา่ย,ยาวนะคะในเรื่องของกระเช้าสีดานะคะเป็นบทประพันธ์นะคะอ่าในพระศาสตร์พระสารเสิริดหรือว่าตรีนาคประทีปนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ แม่สอนขันทองอยู่เสมอให้เป็นคนอารีต่อเพื่อนรู้จักเกรงใจผู้อื่นเช่นไม่หยิบฉวยสิ่งของของคนอื่นก่อนที่เจ้าของอนุญาตประพฤกตัวเป็นคนสุภาพอยากได้อะไรเมื่อเขาไม่ให้ก็ไม่โลภมากขันทองทำตามแม่สอนจนชินเป็นนิสัยเป็นที่รักสุดสวัสด์ของแม่อ่าอันนี้ก็คือเป็นการ อบรมนะคะแน่อบรมลูกนะคะซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงข่านยมที่ดีงามในการอบรมลูกนั่นเองนะคะอะวรรณคดีไทยเนี่ยนะคะเขบอกว่าเป็นภูมิปัญญาและมรดกอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมเป็นเครื่องแสดงความเจริญทางอารยธรรมมาแต่โบราณของชาติไทยเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนสังคม วิถีชีวิตและวัฒนธรรมในแต่ละสมัยนะคะแสะดงถึงความงดงามทางภาษาให้ข้อคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในสังคมปัจจุบันนะคะด้วยเหตุนี้นะคะด้วยเหตุที่วรรณคดีเนี่ยเป็นที่รวบรวมสิ่งดีงามล้ำค่ามากมายการศึกษาวรรณคดีจึงก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อ่านและที่สำคัญก็คือเป็นการอนุรักษ์มรดก ของชาติให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะอะ่ทีนี้นะคะคาบนี้นะคะคุณครูจะให้ลูกๆได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่าทางวรรณคดีไปก่อนนะคะส่วนคาบต่อไปนะคะสําหรับลูกๆชั้นป .5 นะคะคุณครูจะให้ลูกๆได้ศึกษานะคะ,ะ,คะเกี่ยวกับเรื่องอเกี่ยวกับเรื่อง นตันแตนเกี่ยวกับเรื่องบทละครนอกเรื่องสั่งทองตอนกําเนิดพระสังนะคะภาพนี้นะคะอาจจะไม่ได้อาจกล่าวถึงในเรื่องของพระสังโกนนะคะเพราะว่าเราจะเก็บไว้เรียนในคาบหน้าคาบต่อไปนะคะคาบนี้เราเรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะอ่ะแล้วหลังจากนี้ลูกๆถามว่ามีการบ้านไหมคะคุณครูคุณครูให้ลูกทําอะไรบ้างคะ คุณครูให้หนูทําอะไรบ้างอ่าหนูอยากทราบมากเลยค่ะคุณครูอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ลูกๆนะคะไดส้สรุปนะคะสรุปคุณค่าทั้งสี่สี่ข้อนะคะอ่าในแต่ละคุณค่ามีความหมายว่าอะไรอ่าให้ลูกๆจดมานะคะให้ลูกๆสรุปมานะคะ โพค่าวๆนะคะจํานวนหนึ่งหน้านะคะหนึ่งหน้าลูกจะใส่ในสมุดก็ได้หรือในกระดาษ A4 หรือในกระดาษรายงานก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะแต่คุรูขอขอย้ําเลยลูกๆป .5 นะคะต้องเขียนด้วยปากกาเท่านั้นนะคะ่าเวลาลูกลบนะคะลูกก็ต้องลบด้วยอลิควิดนะคะหรือ น้ำยาลบทำผิดนะคะที่ไม่ใช่เป็นน้ำนะคะลูกต้องลบด้วยลิควิดที่เป็นอ่าเป็นกระดาษใช่ไหมคะลิควิดแห้งนะคะลูกๆต้องหมั่นใส่ใจในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะรักษาความสะอาดด้วยนะคะอันนี้คุณครูไม่ได้สั่งในแบบฝึกหัดแต่คุณครูให้ลูกๆนะคะได้สรุปนะคะอ่าคุณค่าของวรรณคดีนะคะสี่ด้านนะคะอ่า มีด้านอะไรบ้างมีด้านคุณค่าทางวัรนศิลป์ด้านปัญญาด้านสังคมและวัฒนธรรมในด้านอารมณ์ลูกๆเอามาเขียนสิว่านะคะลูกๆเอามาสรุปสิว่ามีอะไรบ้างนะคะเช่นอะไรบ้างอ่าเป็นยังไงนะคะลูกๆสามารถสรุปได้เลยนะคะอาจจะสรุปจากทอยทิ้งครูอาจากในหนังสือก็ได้นะคะทิ่ครูออธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะลูกๆสรุปมาพอคร่าวๆพอเข้าใจนะคะ เสร็จแล้วลูกๆเก็บไว้แล้วนํามาส่งคุณครูในสิ้นเดือนนะคะเก็บไว้ให้ดีนะคะลูกๆอย่าลืมงานทุกชิ้นที่ครูสั่งไปมีคะแนนทั้งนั้นเลยนะคะคุณครูเก็บคะแนนทุกอย่างเลยที่ลูกๆทํานะคะ,ะคนที่ไม่ทําถือว่าไม่มีคะแนนนะคะดังนั้นลูกๆต้องมีความมีความกระตือรือร้นในการทํางานมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการาใส่ใจแล้วก็เป็นการทบทวนความรู้ในช่วงนี้นะคะโควิดนะคะกำลังมาแรงนะคะเชื้อไวรัสนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเราไปนานสักเท่าไหร่ดังนั้นเราต้องใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องการเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องนะคะ มีความรู้เพื่อขับเคลื่อนนะคะอนาคตข้างหน้าเรามีความรู้แล้วเราก็จะนํามาพัฒนานะคะในส่วนของอะประเทศชาติหรือว่าบ้านเมืองของเราก็ได้ในอนาคตนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกๆอย่าลืมดูแลสุขภาพาติดขาดลยนนะคะอยา่าขาดตกบกพร่องในเรื่องของการล้างมือก่อนรับประทานอาหารตื่นเช้าขึ้นมาล้วปากด้วยน้ำเกลือทุกครั้งนะคะที่สำคัญสวมใส่แมสเว้นระยะห่างให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างกรอบคุ้มกันให้กับลูกๆนะคะแล้วเดี๋ยวนะคะคาบต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะสําหรับวันนี้ถ้าลูกๆมีคามําถามทักถามคุณครูได้โทรมาถามได้นะคะแต่ถ้าไม่มีคําถามใดๆแล้วคุณครูก็ขอ,อาลาลูกๆไปแต่เียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สําหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ